ครับมาดูต่อครับ อาจจะไปสักเล็กน้อย อัฏฐะ ครั้งนั้น เทวตาว่าเทวดา อธิวัฏฐา ผู้สิงอยู่แล้วอันนี้ออกคำว่าแล้วด้วยเพราะอธิวัฏฐาคือ
อธิ
ตะปัจจัยมันมาจากมันแปลงมันเป็นมาจากวัสธาตุ แต่อันนี้มันใช้นอกเหนือกฎหน่อยนึงคือ แปลงตะเป็น ตถะ
แป
นรกที่สุดธาตุแล้วมันเป็นวิเศษณะของตัวประธานที่เป็นอิทธิลิงก็เป็นอธิวัฏฐาฉะนั้นเวลาสัมพันธ์อธิวัฏฐาคือวิเศษณะของตัวของเทวตาอาว่าเทวดาผู้สิงอยู่แล้วหรือผู้อยู่ทับแล้ว ทวระโกฏเก ที่ซุ้มแห่งประตูอัสสะสดิสะของเศรษฐีนั้นแล้วก็มีประโยคแทรกสตริจาอิวะ
คันเมื่อพระศาสดา
ครั้นเมื่อพระโสดา
ด้วย
ด้วยนั่นเทียวสาวเกสุจะครั้นเมื่อ
เมื่อสาวกทั้งหลายด้วย
สาวกทั้งหลายด้วย พระวิสันเตสุเข้าไปอยู่เคหังสู่เรือนแล้วก็ประโยคเดิมดำเนินต่อไปอาสกุลตี
เข้าไปอยู่สู่เรือน ไม่อาจอยู่
ไม่อาจอยู่สันถาตุงเพื่ออัน
การดำรง
ดำรงอยู่เตเชนะด้วยเดช
ด้วยเดช
เตสัง
เตสัง
ก็โยก
พุทธานัง
อะไรขึ้นมา โยกศัพท์ สัตถุ สาวกานังเป็นศัพท์สมาสไปเลย ด้วยเดชของพระศาสดาและพระสาวกทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ ใส่ จินตตวาเปิดอิติตรงนี้จินตตวา
คุณจะว่าคิดว่า
ใส่มาตรงนี้นะ จินตตวาคิดแล้วว่า อิเมเราก็โยกสัตถุสาวกา อานุพระศาสดาและพระสาวกทั้งหลายเหล่านี้ นะปวิสันติจะไม่เข้าไปอิมังเคหังสู่เรือนนี้ยถา โดยประการใด อาหังอมราปริพินทิสามิจัก ยุยงหรือจักทำลายรอบถ้าแปลตามรากศัพท์จักทำลายรอบแต่แปลให้มันเข้ากับสภาวะก็จักยุยง ข้าปติงซึ่งข้าบดีตถาโดยประการนั้น อิติดังนี้ แล้วก็ ตั้งวัตถุกามาปิ
แม้อันว่า
แปลเป็นวิกฤตตาก็ได้แม้เป็นผู้ใคร่เพื่อนกล่าวกะสิทธินั้นถ้าแปลว่าเป็นก็ใส่ตัวมาด้วยอุตว่า
แม้เป็นผู้ใคร่เพื่อ กล่าว อดีตนั้น
เป็น ณอสขิไม่ได้อาจแล้วไม่ได้อาจแล้ววัตถุเพื่อนกล่าวกินจิ
เพื่อกล่าว อะไร
ซึ่งอะไรหรือซึ่งคำอะไรอิสระกาเล
ใน
ในการแห่งเศรษฐีเป็นใหญ่ แล้วก็ใส่จินตตวามาตนเปอิติคิดแล้วว่า
เจโตคิดว่า
ปนะก็อิทานิในการนี้ยังเศรษฐีว่าเศรษฐีนี้ทุกโต
ในการนี้ เป็นผู้
เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยาก
ความทุกข์
เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยากคุมภาพไปก่อนย่อมเป็น แล้วก็อายังเศรษฐีว่าเศรษฐีนี้ขึ้นมาเป็นตัวประธานคันหิสติจักถือเอาวัจนังซึ่งคำ เมของเราอิติดังนี้ แล้วก็ปริวิสิตวาเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
สู่ห้องอันเป็นสิริสิริกพังสู่ห้องเป็นสิริสิริศักดิ์ของ
ของราชา
เศรษฐีรติภาเค ในส่วนแห่งราตรีแล้วก็ถาสิได้อยู่แล้วอากาเสในอากาศ
ในส่วนแห่งราตรี
ประโยคนี้ประธานคือเทวตาเกียร์กุมภาคมีสองตัวนะครับคืออสักขิ มีณปฏิเสธในอสักขิตัวหนึ่งตัวนี้เกียร์กุมภาคมีสองตัวคือตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ เกียร์กุมภาคตัวที่สองคืออัฏฐาสิฉะนั้นมีเกียร์กุมภาคของเทวดาสองตัว แล้วก็ที่เหลือมีอะไร สิงอยู่แล้วที่ซุ้มแห่งประตูของเศรษฐีโยกเศรษฐีศักดิ์เข้ามาก็สามีสมถะในตัวนี้ ตัวนี้ถ้าคิดว่าเป็นที่อยู่อาศัยได้ก็เป็นวิสยาธารณะทิวัฏฐาได้ ทิวัฏฐาก็เป็นวิสนะของตัวประธานเพราะเป็นตปัจจัยแล้วก็มีประโยคแทรกสัทธิก็ดีสาวเกสุก็ดีลักษณะใน
พุเต
ปวิสันเตสุปวิสันเตสุก็เป็นลักษณะกิริยา เอวะสังกวะธระกับจากสองศัพท์ก็เป็นปะทะสมุจเจถะเข้ากับสัทธิและ
และ
สาวเกสุเคหังง่ายไม่เอา
ตัวกับนี้นะวะ
ไม่เอาผ่าน อันนี้ก็ไม่อาจอยู่เพื่อดำรงอยู่
เมื่อนั้น
หรือดำรงอยู่พร้อมด้วยเดชของ
ของ
แล้วก็ยกตัวนี้เข้ามาเตสังก็เป็นวิษณะของสัตถุสาวกานังสัตถุสาวกานังก็เป็นสามีสมถะในเตเชนะ
เตเช
เตเชนะก็เป็นกรณะใน
นะในสั
สันถาตุงสันถาตุงก็เป็นตุมัฏฐะสมถานานาสักโกตีสักโกตี
ต อวัน
อภันตรกิยาของเทวตา แล้วเข้าเรียกในยถาแปลว่าโดยประการใด
ยถาโดยประการใด
ก็ยถาศัพท์ก็เป็นปกรถะ
อารัฐะ
มีก็โยกสัตถุสาวกาเข้ามาแล้วก็สิกตาในปวิสันติปวิสันติไอบทกตุวาจกนักสักก็เป็นเสท่านในปวิสันติสองตัวง่ายผ่านไม่เอา ส่วนตถาก็เป็นตถาศัพท์โดยประการนั้น
โดยประการนั้นประการ
นี่คือธรรมรันว่าอะไรดูบนกระดานด้วยแล้วก้มหน้าให้ยืนละช่วงนี้ให้ก้มหน้า ก้มหน้าแปลว่าหลับ หลับยังมีเลสไน ตถาศัพท์ก็โดยประการนั้นก็ประการถะ
การถะ
แล้วขึ้นมาทานมาก็หาสิกตาในปุริพินทิสามิปุริพินทิสามิก็เป็น
วันเกิดโต
หายบกตุวาจก คำปฏิง่ายไม่สัมพันธ์เอาอิติศัพท์ดีกว่าถ้ามันว่าอะไรอิติศัพท์
ทีนี้สาวอาการะใน
ใน
ตวา
จินเจตบาที่เราใส่มาเปิดตรงนี้ส่วนจินเจตบาที่ใส่เข้ามาก็บุพการกิยาในอสักขิ ส่วนตังตัวนี้ไม่เป็นผู้ใคร่ควรกล่าวกะ เศรษฐีนั้นตังก็เป็นวิษณะของเศรษฐิงเศรษฐิงก็เป็น
กรรมนาย
อากะทิตะกัมมะใน
ในวั
วัตตุขีด
ตุกาวัตุ
ข่าวคึงศัพท์ส่วนวัตถุกามาก็เป็นวิกฤตาใน
วิกตาในวัตวา
อุตวาอุตวาก็เป็นสมานกาเพียใน
ใน
อสขิตัวไหนง่ายผมจะไม่สัมพันธ์แล้ว
สัพเพกาก็กลับ
ส่วนอิสระกาลี
สถานการณ์เอกรัตนเม
ใน
ในอัตถิ
อสขิ
วัตุ
ไม่ได้อ่านแล้วเพื่อนกล่าวซึ่งคำอะไร ในการแห่งสิทธิเป็นใหญ่ ถ้าในอสขิก็ได้ ไม่ได้อ่านหรือในวัตถุก็ได้อยู่ ส่วนกินจิก็พยกวัตนังก็วัตกรรมะก็เป็นวิเศษณะของวัตนัง
วัจนังวัตมะในวัตรงวัตรง
วัตนังวัตกรรมะในวัตตุง ก็สมัฏฐะ
สัพพนะ
สมถานะใน
อัตถิ
อาสขิอย่าลืมนะนัสสัพเป็นเสถานะอาสขิอันนี้เขาเรียกในเราเอายังโยกปณะก็
วิเศษใน ปนะก็
อะไรก็ได้ก็สัมพันธ์ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็อายังวิสนะของเศรษฐีเศรษฐีเสียกตาในโหติโหติก็เป็นอาหิปกตุวาจกอิธานิก็
อาริกาส
กาลสมีในโหติทุกโตก็วิกติกตาในโหติ อันนี้โยกเศรษฐีมาใหม่อายังวิสนะของเศรษฐีเศรษฐียกตาในคันหิสติคันหิสติอังให้บกตุวาจกเมสามีสมถะในวัจนังวัจนังวุตกรรมะในคันหิสติ อิติศัพท์ก็
อิติสัพอาการะ
อาการะในจินตตวาจินตตวาก็อุภากาลกิยาใน
วิจิตวา
ปวิสิตวาติภาเคกาลสมีใน
ในวิจิตวา
ปวิสิตวาสิริสะสามีสมถะในสริคัพพังสริคัพพังสัมปาปุยกมะในปวิสิตวาปวิสิตวา
วาการวา
ภากาลกิยาในอัฏฐาสีอากาเส อาทระในอัฏฐาสี ต่อมาอาถะครั้งนั้นเศรษฐีว่าเศรษฐีทิศวาเห็นแล้วนางเทวตังซึ่งเทวดานั้นปุจิถามแล้วว่าโกเอสะโกเอโส
อันว่าใคร
อันว่าใครนั่นดังนี้
อันนี้
โกเอโสสมอะไร
เอโสวิเศษณะของโก
เอโสวิสนะของโก
โกลิ
โกลิงกถะ
ลืม
ข้ามไปแบบนี้น่าจะจำมันได้หมดประโยคต่อมาเทวตาว่าเทวดาอาหะ
กล่าวแล้วว่า
กล่าวว่าใส่เข้ามาเองมหาเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐี อาหังอันว่า
เรา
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 เทวตาเป็นเทวดาอธิวัฏฐา
เป็นเทวดา หาผู้สิ่ง
ผู้สิงอยู่แล้วจตุถะ
ตัว
ทวารโกตเกที่ทรงในประตูที่สี่เต
เอ
ของท่าน เราใส่หุตวามาตัวหนึ่งก่อนก็ได้
เป็น
หุตวาแล้วก็ เป็น อะไรเนี่ย
ผีด้วย
หุตวาเป็นแล้วก็อาคตา
อารัตเป็นผู้
เป็นผู้มา
เป็นผู้มา
มา
แล้ว
แล้วโอวาทัฏฐายะ
เพื่อ
เพื่อประโยชน์อันจะสอน
เพื่อต้องการแก่การ เพื่อประโยชน์หรือเพื่อต้องการแก่การกล่าวสอนตุยหังซึ่
แก่ ซึ่งท่าน
งท่านและคุณภาคคืออะไร
ย่อมเป็น
โหติได้ไงอัมหี
แบบนี้
มี
เราขึ้นมาทานอาหังดูสิอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ ก็มหาเศรษฐีก็รับนะอาหังสิกตาในอัมหิอัมหิอัมปกตุวาจกเต
มี เอ สามีสัมปทะ
สามีสมถะใน
เราก็
นี่ในจตุทวารกตเกส่วนตัวนี้ก็เป็นวิสยาธระในตัวนี้
จุด นิตวา
ตัวนี้ก็เป็นวิสนะของตัวนี้
นิตวา
ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นวิกตาในอุตวา
เราตวา
อุตวาก็เป็นสมานะกาลกิยาใน
ใน
ไหนในอาคตา เป็นวิกติตาตัวนี้เป็นเทวดาผู้สิงอยู่เอาเทวตาเป็นวิกตาในอุตวาก่อน แล้วก็อุตวาก็เป็นสมานะกาลกิยาใน
อากตา
อาคตาส่วนตุยหังเพื่อต้องการการกล่าวสอนซึ่งท่าน
ตุยหัง ตุยหัง สกามะ
ซึ่ง เป็นฉัตถีแปลว่าซึ่ง
อ๋อสติกมะ
ฉัตถีกรรมะใน
สติกมะในวา
โอวาทคีส่วนโอวาทัฏฐายะก็เป็นสมถานในอาคตาอาคตาก็เป็นวิกตาใน
อัมหิ
อัมพิอิติศัพท์ก็อาการะในอาหะที่จริงมันควรเอาวิกตาในอัมพีสองตัวเลยก็ได้แต่ว่ามันอยู่ในระหว่างประโยคมันยาวไปเอาวิกตาในตัวไปก่อน โยมตมา เศรษฐีว่าเศรษฐีอาหะกล่าวว่าเทวเต
ดูก่อนเทวดา
ดูก่อนเทวดาเตหิถ้าอย่างนั้นตมาอามาท่านวัถิจงกล่าวเถิดอิติดังนี้
เห็นหิ กล่าวเถิดดังนี้
เทวตาว่าเทวดา
พระเจ้ากล่าวแล้วว่า
อาหะอยู่ตรงนี้ใส่มาเองกล่าวแล้วว่า
ว่า
มหาเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐี อย่างนี้ประโยคนี้เป็นกรรมวาจกนะตัวประธานอยู่ด้านล่างตัวนี้
ผู้ทนาง
พหุทนังอมาซับ
อันมา
มาก
มา
ก่อนจะแปลกิในระหว่างตัวแรก มันเป็นประโยคกรรมวาจกต้องเอาตัวนภิตาขึ้นมาก่อน
อามาสับมาก
แต่ยาอันท่าน อโนโลเกตวาวะ
ไม่
ไม่แลดูแล้วเทียวปัจฉิมกาลัง
ในการ
ซึ่งการอันมีในภายหลัง
ในปัจฉิมกาล
ซึ่งปัจฉิมกาลก็ได้แต่นี่มันลงอิมาปัจจัยอิมาปัจจัย แทนอาทิศัพท์ได้อยู่ในชาตานิตทิศ ซึ่งการอันมีในภายหลังไม่แลดูแล้วเทียวซึ่งการอันมีในภายหลังแล้วก็วิป
วิปกินัง
กินัง
วิปกินัง
เรีย
เรียอะไร
เกียร์ลงก็ได้เรียลายแล้ว
เรียอะไรแล้ว
ศาสนีในศาสนาโคตมัสสมณศักดิ์โคตมัสสะ
ของ
ของพระสมณะผู้โคดมจากนั้นประโยคนี้จำไว้เลยว่านี่คือกรรมวาจกประธานอยู่นี่ นี่วิปกินังตปัจจัยเป็นกิตบทกรรมวาจก
วิปกินังกิตบทพระวจง
ใช่ตปัจจัยธาตุมีละบริสุทธิ์แปลงตาเป็นนะนะ นี่อันนี้วิอุปสรรคซ้อนปะเป็นตัวหนึ่ง คือวิกับปะเป็นอุปสรรคสองตัว วิปกินังเรียรายแล้วในศาสนาของพระสมณะผู้โคดมโคตมัสสะก็เป็นวิสนะของสมณศักดิ์ วิสนะที่เป็นโคตรวางไว้หลังตัวนาม ส่วนสมณศักดิ์ก็เป็นสามีสมถะในศาสนีศาสนีก็เป็นอาทระในวิปกินัง เปรียบตมาอิทานิในการนี้ ขึ้นประธานมาตะวังอันว่า
ว่าเธอ
ท่าน
ท่าน
ทุกขโตเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยากอุตวาปีแม้เป็นอันนี้แม้เป็นนะครับเป็นสมานะในมุจจสิแม้เป็นณมุจจสิเอวะ
โต ย่อม
ย่อมไม่
อะไรอ่ะ
ปล่อย
ยังไม่ปล่อย
หรือย่อมไม่ละนั่นเทียว แล้วก็ตังกโยกสมนังโคตมัง ซึ่งพระสมณะผู้โคดมนั้น
โคดมนั้น
แล้วก็มียากุภาพใหม่ขึ้นมาทานมาใหม่ตมาว่าท่าน
ว่า
วัตมาโน
อ่า
ประพฤติอยู่หรือเป็นไปอยู่
มันไปอยู่
เอวัง
อย่างนี้
อย่างนี้เอวังตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติวิสนาวัตมาโนว่าท่านประพฤติอยู่หรือเป็นไปอยู่เอวังอย่างนี้นะละพิสสิจัก
ยังไม่ได้จะไม่ได้
ไม่ได้
จะไม่ได้
อะไรดี
จะไม่ได้ซึ่งทรัพย์
ฮะเอาทรัพย์ไปทำไม
จะไม่ได้ซึ่งวัตถุ
จักไม่ได้วัตถุซึ่งวัตถุ คาสัจฉาธนะมัตตังปิ
แม้
แม้สักมัตตังแปลว่าสักได้มัตตังแม้สักว่า
สักว่า
อาหารอันบุคคลพึงกินคาสักแปลว่าอาหารอันบุคคลพึงกิน แล้วก็ฉาธนะ ผ้าเป็นเครื่อง ปกปิด จักไม่ได้ซึ่งวัตถุแม้สักว่าอาหารอันบุคคลพึงกินและผ้าเป็นเครื่องปกปิด จำศัพท์ให้ได้มีขาสักอาหารอันบุคคลพึงกินฉาธนะผ้าเป็นเครื่องปกปิดแล้วก็กติปาเห เหนะ กติปาเหนะเอวะ
โดย
โดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว
เล็กน้อย นั่นเดียว
แล้วก็ประโยคต่อมาเป็นประโยคทำประโยคลิงกถาละกันกิ่ง ก็ยกกิ่งก็ยกอะไรเข้ามา
อันว่าประโยชน์
กิ่งยกประโยชนังนะ ประโยชนังต้องเป็นนปุงด้วยเพราะกิ่งมันเป็นนปุง กิ่งประโยชนังว่าเป็นอะไรแล้วเอาเตของท่าน เอาเตเป็นสามีสมถะในประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร เตของท่านสมณีนะโคตมีนะ
ด้วย
ด้วยพระสมณะผู้โคดมก็เอาโคตมีนะเป็นวิสนะของสมณีนะสมณีนะก็เป็นกรณะในประโยชนังประโยชนังเป็นลิกถะกิ่งเป็นวิสนะของประโยชนังเตเป็นสามีสมถะในประโยชนัง แล้วก็ประโยคต่อมาขึ้นตะวังอีกเพราะมีเกี่ยวกับภาคคือสันตเปหิตะวังอันว่า
ตัวเธอ
ท่าน โอลมิตวา
พิตวา
งดเว้นแล้ว
แล้ว เป็นแล้ว
อติปริจาคโต
จากการ
จากการบริจาคยิ่ง
จาก
แล้วก็ประโยเชนโต
ประกอบ
ประกอบอยู่กัมมันเต
ซึ่งการงานทั้งหลาย
ซึ่งการงานทั้งหลายแล้วก็สันตเปหิ จงตั้งไว้ด้วยดีหรือจงตั้งไว้พร้อมอุตุพังซึ่ง
ตั้งไว้ ซึ่งทรัพย์
คุมทรัพย์อิติดังนี้ ประโยคนี้ก็มาเรื่อยๆไม่มีอะไรนะ ประโยคต่อมา อันนี้ก็ เศรษฐีว่าเศรษฐีปุชิ
ตามแล้ว
ถามแล้วว่าเอาเศรษฐีกับปุชิมาเป็นตัวเปิด อ่านว่าเศรษฐีปุชิถามแล้วว่า อายัง
ยัง
โอวาโท
เอาว่านี้
อันว่าโอวาทนี้ตยาอันท่าน
กิโน
ทินโนให้แล้วเมแก่เราหรือดังนี้ถ้าเราแปลเท่าแค่นี้ที่เขาวางไว้
แต่เราหรือ
ก็จะเป็นประโยคกัมมวาจก แต่ถ้าใครใส่โหติมาตัวหนึ่ง ก็คืออันว่าโอวาทนี้เป็นโอวาทอันท่านให้แล้วแก่เราย่อมเป็นหรือก็ใส่โหติมาก็เป็นประโยชน์กับตัววจก เอาทินโนเป็นวิกฤตตาในโหติได้แต่นั้นถ้าแปลเท่าที่มีก็เป็นกรรม แปลใส่โหติมาเอาทินโนซึ่งควรจะเป็นกิตบทกรรมวาจกถ้าใส่โหติมาคุมพระโหตอ ไม่บอกด้วย ถ้าใส่โหติมาแล้วก็เอาทินโนเป็นวิกฤตตาในโหติ อันว่าโอวาทอายังโอวาทวนว่าโอวาทนี้ทินโนเป็นโอวาทแต่ยาอันท่าน ทินโนให้แล้วเมเกเราโหติย่อมเป็นหรือ
อาจารย์นะ
อิติดังนี้
ถ้าเกิดทำเป็นโหติแล้วสัมพันธ์มีต้องจะทำเป็นอย่างนี้
อะไรนะ
ถ้าเกิดเอาโหติมาใส่ ถ้าเกิดเรา
คือถ้าตาปัจจัยคุมภาคอ่ะ ใส่โหติมาคุมภาคได้เสมอ
สัมพันธ์ได้ไหม
ได้
ต้องสัมพันธ์ตามใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราแปลเราเอาใส่มาอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเราประโยคไหนที่ตามปัจจัยคุมภาคแล้วเราทำเป็นวิกฤตาในโหติก็ถือว่าใส่โหติคุมภาคแทน
ถ้าสัมพันธ์ได้
สัมพันธ์ได้ตามปัจจัยก็เป็นวิกฤตาในโหติ แล้วเกิดแปลเท่าที่เขาวางไว้ไม่โยกอะไรขึ้นมาเลยประโยคนี้เป็นกรรมวาจก เป็นจิตบทกรรมวาจก หันหน้ามาดูแล้วชี้เท้าไป เดี๋ยวรอยคู่หนึ่ง ท่านสุเมธ ท่านสุเมธ ใครมาปลุกท่านหน่อยสิ หลับลึกไปแล้ว เดี๋ยวต้องนั่งที่มีแสงสว่างหน่อยแล้ว ประโยคต่อมา ลงไปสักเล็กน้อยเราแค่นี้พอ เดี๋ยวจะเก็บไว้ต่อวันหน้า
นี่
ประโยคต่อมา เทวตาว่าเทวดาอาหะกล่าวว่า มหาเศรษฐี
ดูก่อน
ดูก่อนมหาเศรษฐีอามะ แล้วใส่อะไรมาเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ ประโยคต่อมา เศรษฐีว่าเศรษฐี อาหะกล่าวว่า ตะวามาท่านคัจฉะ
ไป
จงไปทำไมขึ้นตะวังได้ คัจฉะลงในวิภัตติ หิหิอยู่ไหน
มี
ลงหิลบหิทิ้งไปจากนั้นอามาท่านคัจฉะจงไป อาหังอันว่าเรา นี่เป็น นะกับอาหังอาหารว่าเรา แล้วตัวเกยกุภาคคือตัวไหน
สักกา
สักกา
โยกมาหรอ
สักกาไหน
เราขึ้นอาหังมานะ
ตามประโยค
อามิคุมภาค
ว่าแล้วไง ว่าแล้วมันก็
เราเอาสกกาเป็นวิกฤตาในอัมหิ
แล้วถ้าเกิดไม่เอาอาหาร
ฮะ
ถ้าเกิดไม่เอา
ถ้าเกิดไม่เอาอัมหิที่จริงมันได้อยู่นะสกาเป็นกริยากุมภาคอาหารเป็นตัวประธาน มันก็พอได้อยู่ แต่ถ้าจะเอาให้ มันที่เขาไม่สามารถกินเราได้ ก็คือประโยคสกาสามารถเป็นกรรมหรือภาวะได้โดยที่ไม่ต้องทำเป็นวิกตาก็ได้ แต่ว่าโดยมากประธานมันจะเป็นบทบุรุษทั่วไป แต่วันนี้ประธานเป็นอาหัง ที่จริงแล้วเราควรจะเอาเป็นวิกตาในอัมหิมากกว่าเอาสกาเป็นวิกตาในอัมหิก็จะแปลว่าอาหังอันว่าเรา แล้วก็สกาเป็นผู้
เป็น ผู้อาจ
เป็นผู้
เป็นผู้อาจ
แล้วสกามันต้องมีตัวนมิตาเข้ามันเป็นผู้อัน
เป็นผู้อัน
เอาอันขึ้นมาก่อนแล้วอ่านขึ้นแปลหลังจากอันเสร็จแล้วเป็นผู้อัน
ผู้คน
สเตนะปีแม้อันร้อยสเสนะปีแม้อัน
เอนปิ รอย แม่อันพัน
พันสตะสเสนะปีแม้อันแสน
แม่อันเหตุแสน
แล้วก็ตาทิสีนัง
แห่งเทวดา
โยกเทวตานังเข้ามาแห่งเทวดาทั้งหลายผู้เช่นกับด้วยท่าน
เทวดา
สกา
อาจ
อาจ กัมเปตุงเพื่ออันให้หวั่นไหว
เพื่อให้หวั่นไหว
แล้วก็อัมหิย่อมเป็นนะ
หาไม่ได้
หาไม่ได้ เดี๋ยวไปให้จบก่อน แล้วก็ประโยคต่อมา มีตาปัจจัยสองตัวตาปัจจัยอยู่ท้ายจะคุมภาคตาปัจจัยอยู่ข้างหน้าเป็นวิสุทนะยกวัจนังมาเป็นตัวประธาน
จางอันว่าคำ
วัจนะว่าคำอะยุตตัง
อันบอกควร
อันฮะอันบอกควร
อันไม่ควรแล้ว
มันเป็นภาษาลาวได้ไหม
ลืม
ลืมเหรอ
ตัว
ตกล่องนะ อันว่าคำอันไม่ควรแล้วเตียนท่านพุตังกล่าวแล้ว
แล้ว แล้ว
กิ่งก็โยกประโยชน์นังอันว่าเป็นอะไร ตยา ด้วยท่าน
ท่าน
วส มานายะผู้อยู่เคเหในเรือมะ
ของเรา
ของเราตวาว่าท่านขมา
ท่าน
หิ
จงออกไป
จงออกไปคราจากเรือนเมของเราสีคังสีขะสีคัง
เร็วเร็ว
พันพลัน อิติดังนี้ เราก็มาดูสัมพันธ์เลขนอกเราต้องสัมพันธ์ก่อนนะถ้ามีคือ เศรษฐีเสกตาในอาหะอาหะไอปกตุวาจกข้างในก็ตะวังเสกตาในคัจฉะคัจฉะอปกตุวาจกแล้วก็อาหังเสกตาใน
อา
อัมหิอัมหิอปกตุวาจกนาสับ
สับวิชาณถะ
เมื่อกี้เราแปลว่าหาไม่ได้
อนะหาไม่ได้
ถ้าเกิดเราแปลว่าไม่ก็เป็นเศษท่านในสกาได้เมื่อกี้แปลหาไม่ได้นาสับไม่ต้องเข้านาสับปริเสธนถะ แล้วก็ตาทิสีนัง วิสนะของเทวตานังเทวตานัง อันร้อยแห่งใครก็จะเป็น
สามี
สามีสมถะในสเตนะ สาเสนะและสตะสาเสนะ แล้วก็ปีสามศัพท์อเปกถาเข้ากับสเตนะสตะสาเสนะและสตะสาเสนะสเตนะก็ดีสาเสนะก็ดีสตะสาเสนะก็ดี อะนะพีตกตาในสกา สกาก็เป็นวิกติกตาในอัมหิกัมเปตุง
สุ
ตุมัฏฐสัมปทานะในสกา
กา
ไม่อาจเพื่อให้มันไหวย่อมเป็นออกทีหลัง แล้วก็ อายุตามวิเศษณะของวัจนังวัจนัง
วัจกรรมะ
กิตวะ
อ๋อ
วุต
วุตกรรมวัจนะที่ว่า
ประธาน
อ๋อ
เร็วๆสิ วัจนัง
วัจนังวุตกรรม
วุตตะกัมมะในวุตตังเป็นกรรมวาจกวุตตังกิตบทกรรมวาจกเต
ใน เน
อานะพิตกตาในวุตตัง
ตั้ง
กิ้ง
จริง
อีกไงวะ
อันว่าไปอะไร
อันว่า
วิเศษณะของโยชนะ
วิเศษณะของประโยชนังประโยชนัง
ยถา
ลิงคถะ
ยะถา
มามะ
อภิสมณะ
สามีสัมหะในเคเหเคเห
เอ
อาธาระใน
ในเรือนวิสยาธระ
ในเรือมันเป็นที่อยู่อาศัยชัดเจนมากวิทยาธารในวัสมานายะวัสมานายะ
วิสยาธระใน
วิสมานายะ
อย่างว่า
ว่าอะไรนะ
บุพการกิริยา
วิเศษณะ
วิเศษณะของ
ตยา
ตยา
วิเศษณะของตยา
ตยา
ตยาอนัพิตกตา
เป็นอะไรด้วยท่าน
ด้วยท่าน
กรณะใน
กรัใน
ใน
ประโยชนัง
นะ
ทำไม วัสตอนนี้เป็นวัสมานายะได้เพราะอะไร
เป็นตาปัจจัย
ฮะเป็นตาปัจจัยได้ไงมานะชัดเจนมากเนี่ย
อันตามานะปัจจัย
มานะปัจจัยถ้าไม่เป็นวัสมานายะได้เป็นวิเศษณะของตยาด้วย เออว่ะ
เป็นอิทธิอ่ะ
ใช่เทวดาเป็นอิทธิลิง ฉะนั้นตยาตัวเนี้ยคือตุมหาศัพท์ที่เป็นอิทธิลิงมานะปัจจัยต้องเป็นอิทธิลิงเป็นเจยกัญญาด้วยเป็นวัสมานายะวัสมานายะวิเศษณะของตยา เอาว่าเปรียบอะไรด้วยท่านผู้อยู่ในเรือนของเรามาประโยคสุดท้าย ขึ้นมา
ระวัง
ผมไม่ชี้นำแล้วระวัง
ระวัง
ระวัง
เจอตา
เอาสิต้องไปให้รอดผมไม่เอ่ยคำอะไรนะระวัง
เสียกตาในนิคมาหิ
เสีย กตา
สยกตาใน
นิคมาหิ
นี่มา
นิคมาหินิคมาหิ
ให้บริการตัว
อาหิวกตุวาโจ
เอาให้หมดกันตึกวาจบ
เม
เอาสิผมไม่ชี้แล้วมันมีไม่กี่ตัวก็พูดมาว่าจะสัมพันธ์ตัวไหนก่อน
สีคังกิริยาวิเศษณะใน
สีขะสีขะสีคัง
สีขาสีคังกิริยาวิเศษณะในนิคมาหิ
กิ ริยาวิเศษณะใน
นิคมาหิ
คมาหิ
เม
เม
สามีสัมปทาในคารา
ใน
เมอะไรนะ
มันแปลว่าอะไร
ของเราอ่ะ
เอาก็สัมพันธ์มาสิ
สามีเรานะ
สามีสมถะ
ใน
ค
ครา
ในคารา เอาสิตัวไหนไม่สัมพันธ์ก็พูดมาสิ
ครา
คารา
จากใช่ไหม
อปทานะใน
ใน
ปาตนะ
อปาทานะไหน
จากเรือน
นิคมาหิ
เอาสิผมไม่พูดอะไรแล้วไม่จบก็ไม่จบละ
นิคมาหิ
ในนิคมาหิ เราจบไปยัง
อิติสัพ
อิติสัพ
อิติศัพท์
อาการะในอาหะ
เอาตัดสินใจให้ได้จะสรุปอาการะ อาการะในอาหะ มันต้องดำเนินเรื่องเองให้ได้เห็นไหมตะวังสิกตาในขมานิคมาหินิคมาหิไอบทกตุวาจกสิขะสิคังกิริยาวิเสนัยขมา นิคมาหิเมสามีสมถะในคราคราปาทะในนิคมาหิอิติสัพก็อาการะในอาหะ เดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อน
สาธุ